หมูกี้ครับ
โอ้ มันได้ตอนใดนี่
หมูกี้ ก็ 11 ตัว 12 ตัวครับ หมูกี้ พ่อพันธุ์ครับ พ่อพันธุ์ แม่พันธุ์ ไปดู ไปดู ครับ นี่พ่อพันธุ์ครับ พ่อพันธุ์ ต้นเนี่ย ต้นลำไย นี่แม่ครับ แม่พันธุ์ครับ โอ้ หลายตัวครับ หลายตัว อุด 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 มา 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 ครับ ครับ เศรษฐกิจพอเพียงครับ เศรษฐกิจพอเพียง สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี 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 เยี่ยมมาชม มาเยี่ยมมายามครับ กี่ หมูกี้ อุด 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 เศรษฐกิจพอเพียงครับ เดี๋ยว
พวกมาซื้อนะ มันสิซื้อยกตัวละ 500 แบบได้เดือนหนึ่งเลย
อันนี้ประมาณตัวละ 800 ครับ หมูรุ่นนี้ประมาณ 800 บาทครับ หมูเดือนหนึ่งก็ตัวละ 500 ครับ เอาไปเลี้ยงได้ครับ ไปเลี้ยงได้ นี่คือลิ้นจี่ครับ ลิ้นจี่ คนนะ ห่านก็มี ผสมผสานครับ เป็นกล้วย กล้วยครับ กล้วยนี่กล้วยแก่แล้วครับ พอตัดแล้วนะกล้วย พอตัดแล้ว แก่แล้ว คือลิ้นจี่อะ ลิ้นจี่ กล้วยครับ อันนี้ก็แก่แล้ว พอตัดได้แล้ว ผสมผสาน นี่ขุดหลุมอะ ขุดหลุมเตรียมฝังนะ เอากล้วยลงดินแล้วนี่ ขุดหลุมมาแล้ว นี่ครับ เตรียมกล้วยลงหลุมครับนี่ เตรียมไว้แล้ว ผสมผสาน ทั้งข่า มะระขี้นก นี่คือมะระขี้นกครับ อันนี้คือลิ้นจี่ฮะ ลิ้นจี่ นี่คือลิ้นจี่ ตัดเศษหญ้าครับ โยนให้หมู ครับ หมู อาหารว่าง อาหารว่างหมู มีแต่รายได้ครับ มีแต่รายได้อย่างเดียว เงินทั้งนั้นครับ เงินทั้งนั้นเลยเนี่ย นะครับ รายวัน รายอาทิตย์ รายเดือน รายปี มีหมด นั่น กล้วยครับ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว อันนี้หญ้าให้วัว หญ้าเนเปีย